ให้หนุ่มโสดนี่นะครับพิสูจน์ตัว สิ่งที่คุณชื่นชอบอีกอย่างนึงที่คุณรู้มา
ค่ะ
คือการละเล่นในวงเหล้าเนี่ยคุณชอบมาก
ชอบมากครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็สมมติว่าปาร์ตี้อะไรเงี้ยกับเพื่อนๆใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแบบว่าการละเล่นไม่รู้ว่าหลายๆคนเคยเล่นไหมอะไรครับเล่นแบบว่า Truth or Dare เคยหรือไม่เคยอ่า
Never
ใช่อะไรอย่างนั้นอะไร
เคยเล่นเกมนี้ในวงเล่าไหมคะ
เรากระทบมา
เออ
เรากระทบไม้เหรอครับ
เอาชื่อเอาคำว่าไปเขียนในชื่อเพลงป๊อป
อย่างเช่นยังไง
เช่นยังไงครับ
เช่นเพลงของตองประคละไมค่ะ
อ่า
อ่ากินข้าวกันไหม
ทานกันไหม
เพลงของพี่เบล
เล่นเพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ
ที่เปลี่ยน
หนังเบิร์ดธงชัยก็กัดนะฮะ
ก็เหงือก
เปลี่ยนเป็นสุภาษิตได้ไหมคะ
ยังไงครับ
เปลี่ยนขึ้นภูเขา
ว้ายจับสองมือเฮ้ย
น้ำเชี่ยวอย่าเอาขวาง
เอาไม่เล่นแล้วเหรอผมกำลังคิดเรื่องขี่จับตั๊กแตนอยู่
มือไม่พายอยาวลาน้ำ
เขียนที่หัวกลัวอ่ะเราจะเปลี่ยนบรรยากาศตรงนี้ให้เป็นวงเล่ากัน
ครับผม
โอเคเอาเป็น Truth or Dare ไหม
ได้เลยครับ
โอเค
เพลงมาค่ะ
อ่ะมาตั้งโต๊ะเลยอ่าเรามีอุปกรณ์นะฮะเป็นเหมือนเป็น Wheel of Fortune อะไรประมาณนี้แล้วก็เราได้มีการเลือกตัวแทนฝั่งโพเดียมละสองคนโดยไม่ได้ยินยอมความเต็มใจจากผู้ถูกเลือกเลยนะฮะเพราะนั้นโพเดียมหน้านะฮะอินทนนท์กับเล็กดาวิกา
เชิญค่ะโพเดียมหลังละคณะ
โพเดียมหลังแน่นอนนะฮะคู่กาแฟและโมโนมา
ฉันไม่ทำอะไรให้
เชิญครับเชิญครับ
กติกาเป็นดังนี้นะครับนี่คือ Truth or Dare วิธีการก็คือว่านิวแซนจะเป็นคนหมุนวงล้อ
เริ่มต้นหมุนคนแรก
ลงที่หน้าใครนะฮะสมมติว่าอ่าหมุนลงมาเนี่ยปื๊ดลงที่หน้าเด็กดาวิกาเด็กดาวิกาต้องตายในสามวันเจ็ดวันเครียดไป
ป้าหรือเปล่า
อย่าเรียกว่าการเล่นลงที่เล็กดาวิกาเสร็จปุ๊บเล็กดาวิกาจะต้องตัดสินใจว่าจะให้นิวแซนถามหรือให้นิวแซนท้าถามต้องตอบตามจริงโอเค
ก็ต้องทำสิ่งนั้น
ใช่แต่ถ้าเกิด
ว่าเฟลไม่สามารถที่จะตอบได้หรือว่าไม่สามารถทำอย่างที่ท้าได้ก็จะมีบทลงโทษ
ตายในสามวันเจ็ดวัน
เลย
เอาบทลงโทษมาดูหน่อย
ซึ่งวันนี้บทลงโทษนะคะจะเป็นการตอกเล็บนะคะ
คุณไม่ใส่ตะกร้อช้างเตะเลยล่ะครับมาดูนี่เลย
ขึงกับพื้นแล้วก็ให้มาลากออกไปสองทาง
นี่นะฮะนี่บทลงโทษนะฮะโอเค
ที่กูเล่น
แต่เป็นการเลี้ยงอาหารญี่ปุ่นนะฮะ
น่ารักจังเลยกอส
แต่ว่าเราจะใส่ลิปกลอสในจำนวนที่
เอามาผสม
เกินที่มนุษย์จะอดทน
น้ำมันดี
มัน
ตายนะ
โอเค
ปกติกิน
ให้เลือกกินหนึ่งชิ้น เริ่มนิวแซนหมุนได้เลยครับ
ได้เลยครับ เอาเลยนะครับ
ฮะ
จ้ะ
หนึ่งสอง ใครครับ
อยู่ที่โมโนค่ะ
โอเค
โมโนจะเลือกตอบคำถามหรือเลือกให้คุณแซน
ใช้ตัวช่วยใช้ตัวช่วย
ไม่มีตัวช่วยตัวช่วยอะไรอยู่
มีสาระแน่ไหม
มีแต่สาระเลว
อ่าจะให้เขาถาม
จะทรูธหรือจะแดดีจ๊ะ
กลัวแม่ดูจังเลยอะ
ค่ะ
มึงจะตะโกนก่อน
ทรูธ
โอเค
อ่า
เริ่มเลยนะฮะ
ฟันไหล
สถานที่ที่คุณเคยมีเซ็กส์แล้วแปลกมากที่สุด คือที่ไหนครับ
ห้องน้ำวัดในลำโพงมันตอบได้เหรอพี่ในลำโพง
เขาร้องไห้แล้วฮะ
ในลำโพง
ในกลอง
เอาแล้ว
ในลำโพงลูก
ฟังความจริงจากเขาครับ
เอออุ้ย
ในรายการแค่เอา หลังโพเดียม
หลังฉาก
ไม่จริงไม่จริง
บ้า
ไม่จริง เพราะกูอยู่หลังฉาก เพราะกูอยู่หลังฉาก
อ่ะตอบตอบตอบ
ตอบค่ะ
เออ
หรือเลือกจะไม่ตอบและทาน
ก็
ทาน
ก็ได้ครับนี่ก็ได้
ซูชิเทพไทย
ได้นะได้นะ
ตอบได้
เออ
เออ
สถาบันติวพิเศษ
แบบกฎวิชาเนี่ยครับ
เริ่มยังไง
ที่บ้านเปิดสถาบันติวพิเศษพ่อครูก็ได้กับนักเรียนพ่อ
ว่าฮะ